โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่วันนี้ก็อยู่ในเกม Madness Project Nexus ได้ข่าวว่าจะมาปีนี้นะครับ แต่ว่าเกมก็ให้เราเล่นแบบทดลองไปก่อน เอาล่ะ ไม่มาปีนี้ก็ชาตินี้แหละทุกคนไปกันเลย yes โอ้ยสามมิติจัดจัดๆมา อ่ะแซนฟอร์ดนี่มันครั้งที่สองแล้วนะ ที่เราผ่านจากไอ้ซากปรักหักพังบ้านเนี่ย ฉันพอกันที เดโมส โอ้ ฉันไม่ค่อยเข้าใจพวกนายเท่าไหร่หรอก แต่ฉันคิดว่ามันไปได้สวยนะ Hank ฉันจะไปข้างหน้านะ พวกนายสองคนไปที่หอคอยสัญญาณนะ แล้วก็ sheriff เนี่ยมันจะมีประตูเข้า ให้ไปบอกเขานะ ว่าเอาทางผ่านมา โอ้เขาต้องหักขาเขาสักหน่อยสินะ ได้เลยเดโมส sheriff นี่เป็นตัวร้ายนะครับทุกคนในภาคแรกๆ โอเคได้เลย แล้วพวกเราทำกันต่อแซนฟอร์ดบอก อ๋อคงมีผู้ชายแถวๆนี้แหละที่สามารถช่วยพวกเราที่จะโค่น Project Nexus ลงได้ เราต้องตามเข้าไป อ้าว bug มาจากไหน <laughs> โอเค ไปเจอฉันที่หอคอยวิทยาศาสตร์นะจนกว่าจะได้ทางผ่านอ้าว Hank วิ่งไปแล้ว โอเคง่ายๆ งั้นเราก็ไปคุยกับ sheriff สินะ โอ้โห อือมา เดี๋ยวเวลาบุก โอ้โห โอ้โห ศัตรูเยอะศัตรูเยอะ อ้าว แล้วเล่นเป็นแซนฟอร์ดเลยเนี่ย นึกว่าเดโมสเอาไปเลยหนึ่งจึก มาอืออืออือ dash dash มา ไปทำภารกิจแรกกัน yes เอาแบบ normal เฮ้โอ้ห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ตึกนี้เนี่ย การแฮกเขาจะมีปัญหา เดโมสเจ้าแข่งการแฮกเกอร์ ใครอ่ะ นี่ เอาไปเลยหนึ่งที มา ตามมา แซนฟอร์ด อือกระสุนหมดยัง เหลือสิบนัด ตาย ตาย โอเค ไปต่อ ไอ้ finish him เอาปืนมา เปิดประตู เรียบร้อย เคลียร์ทางได้ดีมากเพื่อน โอ้ย อย่ามาขวาง ปะไปต่อ โอ้ย ลืม เปิดประตู เยี่ยม ปะ เร็วกันเลยพวก ลุย ไอ้ใครอ่ะ โอ้ย กระสุนหมด เออ ไอ้หมัดยงชุน โอ้ย เออ ติดคลิไป มา ใครอ่ะ ไม่เกี่ยวคอยคอก เนี่ยกะของนายนะ เออ ฉันเกลียดงาน ตายกันให้หมด อืม เอามา ขวาน <laughs> ในเวลาต่อสู้ระยะประชิด ไอ้โอ้ย dash ไอ้ไอ้ไอ้ เออเออ โอ้ แดชหลบ เออ นี่ ตายเกะมือเออ ดาบมา เฮ้อ เดี๋ยวเวลาคิริโตะไทม์ กันเลย อิช นี่ ชาร์จนี่แหลกหมด นี่ นี่เรียบร้อยไปต่อ ห้องเก็บของ มันต้องมีปืนแน่ดูทรงแล้วเปิดเปิด อ๋อ bleeder อะไรอ่ะ โอ้โหชาร์จเท่มากทุกคน เอ้ย อ่ะมีอะไรอีกปืนไม่มีอะไรมากก็ไปต่ออ๋อ นี่มันที่แฮก โอ้โห message ไปถึง sheriff ด็อกเตอร์ฮอนน่าและผลการทดลองของเขา มันถึงขีดจำกัดแล้ว นายและลูกจ้างของนาย อะบะอะบะอะบะไปกันต่อ น่าจะคุยเกี่ยวกับแลบของ Project Nexus มันคืออะไรกันแน่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครเรียบร้อยรีบจัดการเร็ว sheriff แซนฟอร์ดกับเดโมสอะกำลังเข้ามาแล้วพวกเราเตรียมต้อนรับเลย <laughs> มาแกต้อนรับฉันก็พร้อม อืม มีดมา อืมอืม อืออือ ชาร์จ ชาร์จนี่แตกหมด อืออือ เรียบร้อยไปไปกันเถอะพวก ขอปืนหน่อยนะ ไม่เอาอันนี้ไม้ มา ลูกโม่ อ๋ออันนี้ cover โอเคไป เดี๋ยวผมขอทำการเปิดวาร์ปไปยังด่านบอสสุดมันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเล่นต่อไปอย่างนี้เนี่ยคลิปจะยาวจัดๆไปกันเลย เฮ้ยนี่มัน โอ้โห ฉันอยากจะสู้มานานแล้ว โอ้โหงั้นลุยกันเลย บอสมาลบ นี่ อืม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  ประตู อืม อืมอืม อืม เออ เออเออ เออ ลบ เออ กระสุนหมดอีกแล้ว เออ เออ เฮ้ยโอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบ อีอี เออ ขอปืนหน่อย เฮ้ย เฮ้ยชุบชุบชุบ โอ้ย ชุบชุบชุบ ลบลบลบ เฮ้ย ชุบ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  ชุบ ชุบอ้าว โอ้ยศัตรูเยอะจัด โอ้ย ตาย เฮ้ยลุกได้อยู่ ชุบ ลบ ลบเอ้ย เออ เออ เฮ้ย ชาร์จ เออ สองมาลบ ลบ ชุบ อ้อ ลบ เออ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  เทคดาวเทคดาวเยี่ยมเออตาย หยุดนะคุณลุงฮะอันนี้คุณลุงเหรอ ไป เอ้ยกระสุนหมด ลบ เฮ้ย แสนฟอร์ด เดี๋ยวเวลาช่วยแล้ว จัดการลูกจ๊อกก่อน อืม เออ มา ตามมา ลุย นี่ ลบเออ ฟันฟันฟันโอ้โอ้ยโอ้ย เออ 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 เอามีดมามาเชเตะเออเออเออ มารวมพลังสองนอ จัดการลูกลูกกระจอก เออ ปืนมา เออ มาเชเต้ นี่เพื่อนเรา take down ให้แล้ว เอา แกต้องชดใช้ ลบ เออเออ ลบ ลบนี่ Mass Attack เออเออ อาวุธมา เออ เออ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  ปืนไป อืม เอ้ย Take down เยี่ยม เออ เอาอ่อนให้ฉันหน่อย เฮ้อ อะไรกันเจ้าพวกตลกพวกนี้ โอเคงั้นเราไปหาระเบิดกันแล้วก็ถาม sheriff ด้วยตัวตัวเองเลย ไปได้เวลาไปถาม sheriff ดูกันเลย อืออืออือ ปืนมา โอ้จะระเบิดแล้วนี่ไง เก็บ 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 ไปลุยต่อ โอ้โหอาวุธเพียบ เอ้ยจบแล้ว เออ เออ มา ไขควงมานี่ไปรอ ได้เวลาไปจุดระเบิด จุดระเบิด แดชทำการแดช โอ้โหแดชได้สองจังหวะ นี่ เป็นหนอน โอเค โอ้โหศัตรูมาเพียบเลย นี่ ตัวที่สอง โอ้โหอืม นี่ นี่ นี่นี่ ตายหมด โอเค ระเบิด ติดตั้งระเบิด เอ้าไม่เข้า อ๋อ บางอย่างมันเกิดขึ้นอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ หืมคุณผู้เชี่ยวชาญด้านการระเบิดฉันไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ demo อ่า demo ตัวทดลองอะดิ อ่าบางทีเราอาจจะต้อง รอ demo ตัวอื่นนะนะว่าไงอืมจนกว่าจะเจอ demo ที่ใหญ่กว่านี้นะ ตัวทดลองก็เล่นได้แค่นี้ละมั้งทุกคน อืม บางที demo มันยังมาไม่ถึงเวลานะ คือต้องมันเป็นแค่ demo เข้าประตูนี้ไม่ได้ Hank เขาไม่มีความสุขแน่เลยปะพวกเรากลับกันเถอะ แซนฟอร์ด demo ตัวทดลอง อืออือ โอเคก็จบ demo แล้วนะครับทุกคนสามารถไปโหลดกันเล่นได้นะ แต่ผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย